คนหน้าง่วงคลิปนี้จะพาไปเทียบราคาสกินแคร์ที่ดีๆที่ฮ่องกง เทียบกันให้ดูกันจ่าๆเลยค่ะว่าที่นู่นขายเท่าไหร่ที่ไทยขายเท่าไหร่ เป็นราคาของที่ลุงฟุงมอกับซาซ่านะคะ ราคาไม่ค่อยต่างกัน ไปดูกัน ตัวแรก cleansing ของ Bioderma ยอดฮิตนะคะ ถูกกว่าเกินครึ่งควรตำ
นี่ไงปิกาจูตรงเนี้ย
กันแดดตัวนี้ราคาพอๆกับไทยคงไม่ตำ
จะซื้อโดเรมอนมา
Kiehl's นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อครีมทาหน้า ตัวโทนเนอร์ calendula นะคะ หรือว่าตัว dark spot ที่นี่ก็คือถูกกว่าที่ไทย ก็ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว Advanced Night Repair ของ Estee Lauder ยอดฮิตนะคะ ก็ถูกกว่าไทยแบบ 3 เท่าเลยอันเนี้ย Cleansing Balm ของ Banila Co นะคะ ราคาพอกับไทยอันนี้คงไม่ตาม น้ำตบพิเทราน้ำตบกู้ผิวถูกกว่าครึ่ง Laneige Water Sleeping Mask ถูกกว่าครึ่ง ครีมเนื้อหนักกู้ผิวของ La Roche-Posay B5 นะคะ ก็ถูกกว่าไทยครึ่ง
400 ไม่ต้องรอลดราคา
ในร้านยังมีสกินแคร์และเครื่องสำอางต่างๆ ของแบรนด์เช่น NARS นะคะ Bobbi Brown MAC Clé de Peau เป็นต้นนะคะ ที่มาสก์ผมฟิโน่นี่ใช้ดีมากตามมาสองกระปุก Curel นะคะ ถูกกว่าไทย แต่ว่าอันนี้อาจจะมีโปรที่ไทยที่ทำให้ราคาพอๆกันได้ เราก็จะไม่ได้ซื้อมาเนาะลุงฟูมองแนะนำให้เป็นสาขามงกงนะคะ ของเยอะสาขานี้ใหญ่มาก ส่วนเรื่องแท้ไม่แท้เนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆนะคะ